กรรชัยทักแรงหลังเห็นชมพู่ cover เป็นลิซ่าBlackpink กลับมาถ่ายรายการอีกครั้งเรามอบความสุขให้กับแฟนๆ เหมือนเคยสำหรับรายการที่แซ่บที่สุดใน3โลก3แซ่บที่นำทีมโดยพิธีกรคนเก่งหนุ่มกรรชัย ชมพู่อารยาและแอฟ ทักษอร งานนี้ครบทีม บอกเลยว่าแม่ชมจัดหนักเล่นใหญ่ cover เป็นลิซ่าBlackpink ในเพลงล่าสุดลลิสาบอกเลยว่าเป๊ะไม่มีโป๊ะแต่จุดพีคอยู่ที่หนุ่มกรรชัยร้องทักทันทีว่า สภาพวาซานเริ่มต้นก็สนุกกันขนาดนี้ วันจริงจะฮาขนาดไหน รอลุ้นกันเลยนะคะ